ในคลิปก่อนนู้นนะครับ เราได้คุยกันไปเรื่องวิตามินรวมของ beaphar นะครับ ซึ่งมันจะมีของแมว สาม สูตรนะครับ แล้วก็ของสุนัข สอง สูตร วันนี้จะขอมาคุยเรื่องวิตามินรวมของสุนัขนะครับ ทั้งสองสูตรนี้นะครับ วิตามิน beaphar จากประเทศฮอลแลนด์ครับ สำหรับสุนัขจะมีอยู่ สอง สูตรนะครับ จะเป็นสูตรของลูกสุนัขสีฟ้าอันนี้นะครับ แล้วก็สูตรของสุนัขโตอันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสินค้าทั้งสองตัวมีจุดคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับจะขอคุยเรื่องของตัวลูกสุนัขก่อน ตัวลูกสุนัขนะครับ Junior Paste beaphar จากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ เป็น Dual Active นะครับ โอเมก้า สาม และ หก นะครับ ในหลอดนะครับ เมื่อบีบออกมาจะมีครีมอยู่ สอง สีนะครับ จะมีประโยชน์อยู่ สอง ตัวนะครับ จะเป็นครีมสีเหลืองเนี่ยจะให้วิตามินนะครับ เป็นวิตามินรวมหลายๆชนิด ซึ่งจะอธิบายให้ฟังว่ามีวิตามินอะไรบ้างนะครับ ส่วนครีมสีงาช้างนะครับ จะเป็นตัวที่ให้แคลเซียมนะครับ จากนมและก็แร่ธาตุเพื่อกระดูกและก็ฟันและก็กล้ามเนื้อนะครับ จุดเด่นหลักนะครับของวิตามินลูกสุนัขนี้นะครับ จะเป็นการให้ไบโอตินนะครับ แอลคาร์นิทีน แล้วก็ให้แคลเซียม ด้านหลังนะครับ วันหมดอายุจะอยู่บนปลายของหลอดนะครับ วิธีการให้นะครับ เราสามารถให้โดยตรงโดยการบีบใส่ปากของลูกสุนัขเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งเซนติเมตรต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ แนะนำสำหรับลูกสุนัขที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์หรือก็ สาม เดือนขึ้นไปนะครับ ในส่วนของประโยชน์ที่จะได้จากสินค้าตัวนี้นะครับ จะเป็นโปรตีนนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไขมัน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิตามิน เอ สองหมื่นสองพัน ไอ ยู วิตามิน บี หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม วิตามิน บี สอง ห้าสิบสี่ มิลลิกรัม วิตามิน บี หก หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม กรดโฟลิกนะครับ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม บี สิบสอง หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครกรัม วิตามิน อี สองร้อยสามสิบ ไอ ยู ไบโอติน ห้าหมื่น ไมโครกรัม แอลคาร์นิทีน หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ที่เราจะได้จากวิตามินรวมสำหรับลูกสุนัขตัวนี้นะครับ Junior Paste วิตามินตัวต่อไปนะครับ ที่เป็นของสุนัขโตนะครับ เช่นเดียวกันจะเป็น Dual Active นะครับ จะเน้นในเรื่องการ Skin and Coat นะครับ จะช่วยให้ขนและก็ผิวหนังมีสุขภาพที่ดีนะครับ Energy จะเป็นการให้พลังงาน Heart Function นะครับ จะช่วยในเรื่องการทำงานของหัวใจ Bio เอ็ม โอ เอส นะครับ เป็น Prebiotic ที่จะช่วยให้ทางเดินอาหารเนี่ยมีการทำงานที่ดีนะครับ จะเป็นอาหารเสริมนะครับ ที่สามารถให้ได้ทุกวันนะครับ จะมีโอเมก้าสามและก็หกนะครับ ที่จะช่วยให้เขาขนเงางามนะครับ แอลคาร์นิทีนนะครับ ช่วยให้สุขภาพและการทำงานหัวใจนะครับ ช่วยการเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงาน Bio เอ็ม โอ เอส นะครับ พรีไบโอติก ช่วยทางเดินอาหารนะครับ แคลเซียม จะช่วยกระดูกและฟัน วิธีการให้นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ สำหรับสุนัขโตนะครับ เราจะให้ สาม เซนติเมตร ต่อน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ถ้าสุนัขของคุณมีน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จะให้ประมาณ หก เซนติเมตร ต่อวันนะครับ สามารถให้ได้ทุกวัน สำหรับคุณภาพทางเคมีนะครับ โปรตีนจะมี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไขมัน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้วิตามิน บี หนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัม วิตามิน บี สอง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัม บี หก หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม นะครับ กรดโฟลิก ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครกรัม วิตามิน อี หนึ่งร้อยสามสิบ ไอ ยู ไบโอติน สามร้อยยี่สิบ ไมโครกรัม แอลคาร์นิทีน สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัม นะครับ สินค้าจะมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม นะครับ ผลิตจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ลูกค้าสามารถหาซื้อได้ตาม pet shop ชั้นนำนะครับ หรือ online store เช่น Shopee และ Lazada ได้นะครับ สินค้าทั้งหมดมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ ที่เป็นวิตามินรวมจาก beaphar จะมีลูกสุนัข ลูกแมว แมวสำหรับขับถ่ายก้อนขน วิตามินรวมสำหรับแมว แล้วก็วิตามินรวมสำหรับสุนัขโตนะครับ ห้า ตัวนะครับ มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับ ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องจากกรมปศุสัตว์ ขอบคุณครับ